สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimi Fukuyume นะคะ EP ยี่สิบเก้า Kimi Audiobook พิษรักฉบับนิยายบทที่เก้า ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะคุณอา พูดขอบคุณปลายสายเสร็จแล้วแต่คนที่ยังถือโทรศัพท์ไว้ในมือยังมีรอยยิ้ม เมื่อข้อมูลของคนที่เธออยากรู้อยู่ในแผ่นกระดาษสามแผ่นนี้ เธอพูดคุยกับปลายสายอีกเล็กน้อย ก่อนที่จะวางสายลงเมื่อดูเหมือนคุณอาที่เธอเคารพจะมีงานเข้ามาให้จัดการ มือเรียวหยิบกระดาษแผ่นแรกด้วยความพึงพอใจสุดๆ ไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิดที่จะหาข้อมูลของใครสักคน ในเมื่อคุณอาของเธอเปิดบริษัทนักสืบที่พร้อมให้บริการลูกค้าทุกเพศทุกวัยไม่เกี่ยงงาน ถึงแม้คุณอาจะถูกที่บ้านบ่นอยู่บ่อยครั้ง แต่คุณอาก็ยังดึงดันจะมาบริหารมันต่อ ในเมื่อมันเป็นความใฝ่ฝันของท่านในวัยเด็ก เมื่อท่านมีความพร้อม ท่านถึงไม่มีไม่รีรอที่จะเติมเต็มฝันของตัวเอง แพทย์หญิงเปรมสินี โชติพิจารณ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ หมอโรคหัวใจอย่างนั้นหรอ ทำงานอยู่โรงพยาบาลเซนต์คิง ในซีรีส์ก็โรงพยาบาลพระรามอะไรสักอย่างนะคะ จำไม่ได้ <laughs> ตรวจวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาตรวจ แปดโมงถึงห้าโมงเย็น ส่วนวันเสาร์จะมีมาตรวจบ้าง แต่จะเป็นช่วงเวลาแค่ แปดโมงถึงเที่ยง แพทย์หญิงเปรมสินี โชติ โชติ พิจารณ์ เป็นลูกคนที่สองของครอบครัวโชติพิจารณ์ คุณพ่อคุณแม่เป็นอาจารย์สอนที่มหาลัย ท่านทั้งสองมีตำแหน่งศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พี่ชายเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาลัยทางเหนือ ของประเทศ ส่วนน้องคนสุดท้องเรียนป.โทอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แพทย์หญิงเปรมมีเพื่อนสนิทที่ไปไหนมาไหนด้วยกันสามคน แพทย์หญิงฟ้ารดา แพทย์หญิงเมลานี เมลานี คนสุดท้ายนายแพทย์แทนคุณ แพทย์หญิงเปรมเกือบจะได้เข้าพิธีสมรสกับนายธวัชกุลดิเรก แต่พิธีแต่งงานมีอันต้องยกเลิกไปอย่างกระทันหัน รายละเอียดที่เกี่ยวกับแพทย์หญิงเปรมถูกอ่านครบทุกตัวอักษรอย่างช้าๆ แทบจะไม่มีข้อความไหนเลยที่จะหลุดลอดพ้นสายตาของคนที่ถือแผ่นกระดาษในมือได้เลย ยิ่งได้เห็นรูปภาพที่แนบมาในแผ่นกระดาษที่เหลือ ก็ยิ่งทำให้แพทมีรอยยิ้มได้ไม่ยาก แต่แล้วรอยยิ้มรอยยิ้มกลับค่อยๆหายไปก็ตรงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานแต่งที่ต้องหยุดชะงักลง ในเมื่อคนที่ทำให้งานแต่งของคุณหมอเปรมต้องยกเลิกคือตัวเธอเอง เสียงกดกริ่งของห้องคอนโดทำให้แพทจำต้องวางแผ่นกระดาษในมือลง ก่อนที่จะเดินออกไปเปิดประตูต้อนรับคนที่มาเยือนในช่วงเย็นแบบนี้ คงจะมีแค่คนเดียวที่รู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เธอคงต้องเร่งให้คนที่บ้านหาคอนโด ใหม่ให้เร็วขึ้นกว่านี้ แพท เปลี่ยนรหัสทำไม ห้องของแพท ทำไมแพทจะเปลี่ยนไม่ได้ ใบหน้าไม่พอใจอดีตคนที่เธอแอบรัก ทำเอาแพทถึงกับถอนหายใจออกมาเล็กน้อย ตั้งแต่เธอซื้อห้องคอนโดมีนี้ ตั้งแต่เธอซื้อห้องคอนโดนี้ น้ำก็เป็นอีกคนที่รู้รหัส แต่พอกลับมาจากพักผ่อน เธอเลือกที่จะเปลี่ยนรหัสเพื่อความสบายใจของตัวเธอเอง แพทเปลี่ยนไป แพทไม่เคยเป็นอย่างนี้ แพทไม่ได้เปลี่ยน แต่เป็นน้ำที่เปลี่ยนจนทำให้แพทต้องเปลี่ยน แพทไม่หวง แพทไม่ห่วง ไม่อยากให้น้ำอยู่ใกล้แล้วหรอ น้ำเสียงออดอ้อนของผู้หญิงที่ตัวเองคิดมาตลอดว่ารัก ทำเอาแพทเบือนหน้าหนี ก่อนจะขยับถอยหลังออกมาเล็กน้อย ห่วงสิ แล้วทำไมแพทถึงทำแบบนี้ แพทไม่ได้ทำอะไร แพทรับงานเอง แพทไม่ให้น้ำเป็นผู้จัดการส่วนตัว น้ำ ควรจะไปจัดการเรื่องตัวเองให้เรียบร้อยนะ ผู้ชายคนนั้นยอมรับลูกกับน้ำหรือยัง อดจะถามถึงผู้ชายคนที่มีส่วนสำคัญของเรื่องนี้ไม่ได้ ในเมื่อไม่ใช่สำคัญแค่น้ำ แต่ยังสำคัญไปถึงคุณหมอเปรมด้วยเหมือนกัน เขาจะกลับไปแต่งงานกับผู้หญิงของเขา ไม่ได้นะ น้ำ จะทำยังไงดี เขาเย็นชาเขาไม่ยอมรับสายน้ำเลย น้ำเสียงสั่นเครือที่เริ่มฟูมฟายทำให้แพทมองอย่างเหนื่อยใจ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่น้ำมักจะเป็นแบบนี้ แต่ทำไมเมื่อก่อนเธอถึงได้มองว่ามันน่ารักนะ ที่ผู้หญิงอ่อนแออยากให้ทำอยากทำให้เราเข้าไปปกป้อง แต่มาวันนี้เธอรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเกินไป เมื่อน้ำไม่คิดที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะตัวเองทั้งนั้น หรือจะจริงที่ความผิดหวังที่เจ็บที่สุดจะทำให้เราเข้มแข็งได้เร็ว ทำให้หัวใจของเธอถึงได้ไม่ทุรนทุรายที่ได้เห็นน้ำ น้ำตาอดีตคนรัก คนแอบรักเหมือนอย่างเคย แต่อาจจะมีอีกอย่างที่ทำให้เราลืมความเจ็บปวดได้เร็วที่สุดคือ การมองหาใครสักคนเพื่อเริ่มต้นใหม่ แพทจะไม่ให้ผู้ชายคนนั้นกลับไปหาหมอเปรม คำพูดที่พูดออกมาดูเหมือนจะได้จะให้อดีตคนที่เธอเคยแอบรักสบายใจ แต่เปล่าเลยเมื่อคนพูดคิดอย่างนั้นจริงๆ เพราะถ้าปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับคุณหมอเปรม เธอก็จะเข้าหาคุณหมอยากกว่านี้แน่นอน แพทจะทำยังไง แพทมีวิธีของแพทแล้วกัน ผู้ชายคนนั้นจะไม่มีทางได้แต่งงานกับ หมอเปรมเด็ดขาด หากน้ำจะสังเกตสักนิดคงได้เห็นอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป คำพูดของแพทมันเหมือนกับว่าเจ้าตัวรู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้หญิงที่อยู่ในบทสนทนา เมื่อสามารถเอ่ยชื่อเล่นของออกมาได้ทั้งๆที่ตอนแรกรู้แค่ว่าผู้หญิงที่กล่าวถึงมีอาชีพเป็นหมอและชื่อเปรมสินีเท่านั้น แพทอย่าทิ้งน้ำนะ น้ำไม่เหลือใครแล้ว น้ำมีผู้ชายคนนั้นเขาเป็นสามีกับพ่อของลูกในท้องของน้ำ แพทเป็นแค่เพื่อนของน้ำ แพท ต้องอยู่กับน้ำนะ เอาเป็นว่าน้ำไปจัดการเรื่องของตัวเองแล้วกัน แพทต้องไม่ไปไหนนะ แพทอย่าหนีน้ำไปไหนอีกนะ อืม คำตอบแสนสั้น มาพร้อมกับนางร้ายที่จำใจโอบกอดอดีตคนเคยแอบรัก แต่ตอนนี้สถานะเหลือแค่เพื่อน <laughs> เหลือแค่เพื่อน เหลือแค่เพื่อนสนิทเพื่อปลอบโยน ผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกันมานาน อันไหนช่วยได้เธอก็ช่วย เพียงแต่เรื่องที่ไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเข้าใกล้หมอเปรม มีผลประโยชน์แอบแฝงที่เธอเต็มใจอย่างยิ่งเลยล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น แพทก็ไม่รีรอที่จะทำตามแผนของตัวเอง ด้วยการกลับไปคฤหาสน์หลังใหญ่ที่คุ้นชินเป็นอย่างดี เมื่อตั้งแต่ลืมตาดูโลกเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้ว ใบหน้าสวยส่งยิ้มให้แม่บ้านที่รีบเข้ามาทันทีที่เห็นคุณหนูเล็ก จนเธอต้องบอกให้ไปทำงานอย่างอื่น ไม่จำเป็นต้องมาคอยติดตามดูแล กันเหมือนตอนเด็กๆ ที่พี่เลี้ยงคอย ต้องคอยตามดูแลลูกสาวคนเล็กสุดห่วงของครอบครัว ท่านธรณิสรเอ้ยอ่านถูกไหมนอ <laughs> ก่อนที่เธอจะเดินไปห้องนั่งเล่นที่ได้นัดแนะกับมารดาสุดที่รักเอาไว้ นึกยังไงถึงมาหาม้าได้เนี่ย คิดถึงม้าไงคะ แพทคิดถึง คิดถึง คิดถึง ป้าไปไหนคะ ป้าก็ไปทำงานแล้วสิ แล้วเราล่ะไม่มีงานหรือไง อาการส่งค้อนให้ลูกสาวคนสวยของนายหญิงใหญ่ของบ้าน ทำเอาลูกสาวคนเล็กต้องรีบเข้าไปออดอ้อน เช่นทุกครั้งทันที เพราะกลัวจะได้ออกไปอยู่ข้างนอก กลัวจะพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็นว่าเธอโตแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ไม่มีค่ะ คิดถึงม้ามากกว่า อยากได้อะไรล่ะ ถึงมาอ้อนม้าเนี่ย ไม่อยากได้อะไร แต่แพทอยากพาม้าไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพ ค่ะ แต่ยังไม่ถึงกำหนดตรวจสุขภาพของม้าเลยนะแพท คนเป็นแม่ถึงกับงง เมื่ออยู่ๆลูกสาวสุดที่รักบอกจะพาไปตรวจสุขภาพ ทั้งๆที่ยังไม่ถึงกำหนดวันตรวจเลยด้วยซ้ำ แถมลูกสาวของเธอเคยสนใจเรื่องแบบนี้เสียเมื่อไหร่ ยิ่งสถานที่ที่มีคนเยอะๆ เจ้าตัวมักจะหาทางหลีกเลี่ยงตลอด ยังไม่ถึงก็ไปตรวจได้ค่ะ ในที่สุดคนเป็นแม่ก็จำยอมตามใจลูกสาวสุดที่รัก ที่ถึงแม้จะไม่เข้าใจมากนัก แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรออกมา เพราะรู้อยู่แล้วว่าลูกสาวนั้นต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่แน่นอน แถมดูจะตั้งใจเป็นคนจัดการอะไรเองหมดเลย ไม่เว้นแม้แต่ถามไถ่ถึงวันนัดครั้งต่อไป แต่ที่ทำเอาคนเป็นแม่งงหนักก็ตรงที่อยากเลื่อนนัดมาตรวจสัปดาห์หน้า จนทำให้ต้องออกแรงปรามเจ้าตัวเล็กกันสักหน่อย ม้าต้องมาตรวจบ่อยๆนะ ม้าไม่เป็นอะไรสักหน่อยจะมาตรวจบ่อยๆทำไม แล้วนี่ผลก็ออกมา แล้วมา แล้วนี่ผลก็ออกมาแล้ว ม้าปกติ เผื่อไงคะม้าป้องกันไว้ก่อน มาตรวจสัปดาห์ละครั้งนะนี่นะแพท คนเป็นแม่ถึงกับส่ายหน้าละอากับอาการดื้อดึงของลูกสาว ดีใจหรอกที่ลูกห่วงใย แต่ให้มาตรวจสัปดาห์ละครั้งนี่มัน ก็เกินไปหน่อยนะ ม้ามีอาการเหนื่อยหรืออึดอัดหัวใจบ้างไหม แบบเจ็บตรงหัวใจอะม้า บางทีก็เหนื่อยอยู่นะ งั้นแพทมาพาม้าไปหาหมอหัวใจนะ อะไรนะแพท ม้าไม่ได้เป็นโรคหัวใจ ป้องกันไว้ก่อนไงม้า ลูกสาวจัดการบอกพยาบาลพร้อมกับแจ้งเรียบร้อยว่าต้องการแพทย์คนไหนตรวจรักษาคุณแม่สุดที่รัก ก่อนที่จะยิ้มกริ่มตามสถานตามพยาบาลที่พาไปแผนกโรคหัวใจ เพื่อให้แพทย์ทำการวินิจฉัยรักษาอาการทันที แม่อาจจะไม่เข้าใจความต้องการของลูกสาว แต่ตอนนี้ลูกสาวกำลังยิ้มพอใจมากเลยค่ะ แพท ม้าบอกว่าม้าไม่ได้เป็นโรคหัวใจไง คนเป็นแม่รีบดึงลูกสาวมากระซิบทันที หากพูดดังไปก็เกรงใจคนอื่น ไหนจะยังมีพยาบาลที่คอยถามให้อาการอย่างใกล้ชิดอีก ป้องกันไว้ก่อนไงคะม้า ม้าอายุเยอะแล้วเดินไปเดินมามันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา ให้หมอตรวจไงม้า ใกล้ถึงคิวแล้วม้า ตื่นเต้นอะม้า เอา ลูกสาวส่งยิ้มหวานให้คนเป็นแม่ที่ส่ายหน้าละอากับอาการดื้อดึงที่ไม่ยอมแพ้ให้แม่เข้าไปพบหมอโรคหัวใจให้ได้ แล้วจะตื่นเต้นทำไมมาหาหมอนะแพท <laughs> อาการของลูกสาวสุดที่รักที่เอาแต่อมยิ้ม แถมยังบอกตื่นเต้นทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับส่ายหน้าด้วยความเอ็นดู สงสัยจะไม่เคยพาแม่มาหาหมอถึงได้ดูตื่นเต้นไปเสียหมด แต่หากคนเป็นแม่ได้รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ลูกสาวออกมาออกอาการขนาดนี้ คงจะมีอึ้งแน่นอน เมื่อดวงตาสวยกำลังจ้องไปที่ห้องตรวจที่มีชื่อแพทย์ผู้ตรวจอย่างไม่กระพริบตาเชียวล่ะ แพทย์หญิงเปรมสินี เชิญค่ะ คุณนนทการถึงคิวแล้วค่ะ แพทไม่เข้าไปกับม้าหรอ ไหนบอกจะพาม้าไปหาหมอ ถึงกับต้องสะกิดเมื่ออยู่ๆลูกสาวกลับนั่งนิ่งเสียอย่างนั้น แถมยังบอกให้พยาบาลพาเข้าไปห้องตรวจก่อนอีกต่างหาก อาจจะเป็นครั้งแรกที่นางร้ายหน้าสวยรู้สึกตื่นเต้นจนงงกับอาการตัวเองว่าทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ เธอก็แค่พาแม่ไปหาหมอเอง ก็แบบตื่นเต้นไปหน่อย ตรงหมอที่พาที่มาหาคือแพทย์หญิงเปรมสินีโชติพิจารณ์ สวัสดีค่ะคุณป้า มีอาการเจ็บหน้าอกเหรอคะ อ้าว คุณหมอเปรม หมอนึกว่าคุณป้ามาเป็นเพื่อนคุณลุงเสียอีกค่ะ ลูกสาวป้าคะยั้นคะยอให้มาค่ะคุณหมอ ลูกสาวของคุณป้าคงน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นห่วงคุณแม่น่าดูเลย น้ำเสียงนุ่มๆของคุณหมอคนสวยภายในห้องตรวจ ทำเอาคนที่กำลังแง้มบานประตูห้องตรวจอดจะยิ้ม อดจะยิ้มออกมาไม่ได้ พูดกับคนไข้นี่ไพเราะเพราะพริ้งน่าฟังเชียว คุณหมอแทบเป็นคนละคนกับผู้หญิงที่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาใส่กันเลยนะ บานประตูห้องตรวจเปิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับที่ลูกสาวคนไข้ส่งยิ้มให้กับคุณหมอ ที่เพียงแค่มองมาเท่านั้น คงเป็นความโชคดีของแพทที่ดูเหมือนว่าแม่จะรู้จักคุณหมอเปรมสินีเป็นอย่างดี ถึงได้ชวนพูดคุยโน่นนั่นนี่ แถมยังแนะนำเธอที่เป็นลูกสาว พร้อมทั้งอวดอีกว่าลูกสาวสวยเป็นดารานะ เล่นละครหลายเรื่องได้รับรางวัลมาด้วยแหละ อะไรเงี้ย งานโมลูกสาวคนสวยของคุณแม่ต้องมาเป็นอันดับแรกละค่ะ คุณป้ามีอาการอย่างไงบ้างคะ คนพูดนุ่มๆของคุณหมอ เบรกความโมของคนไข้ได้ดีเลยทีเดียว เมื่อคนเป็นแม่ต้องมองไปหน้าของลูกสาวคนสวยที่เอาแต่จ้องคุณหมอไม่สนใจอะไรเลย แพท ม้ามีอาการอย่างไงบ้าง คำกระซิบกระซาบของคนไข้ทำเอาคุณหมอแอบมองเล็กน้อย ก่อนจะทำทีสนใจชาร์ตรายละเอียดคนไข้ในมือต่อ ในเมื่อมีสายตาของผู้หญิงหน้าสวยจ้อง <laughs> มองอยู่ตลอดเวลา ม้าบอกคุณหมอไปเลย ก็ม้าไม่ป่วย จะให้บอกคุณหมอว่าไงล่ะ เหงื่อตกกันเลยทีเดียว เมื่อคนไข้ไม่ได้มีอาการป่วย และต้องมาให้คุณหมอตรวจอาการ แถมคุณหมอยังเป็นคุณหมอหัวใจประจำตัวของคุณสามีสุดที่รักอีกด้วย เริ่มไม่เข้าใจแล้วนะ ว่าลูกสาวสวยๆต้องการอะไร ถึงได้อยากให้แม่มาตรวจหาหัวโรคหัวใจ ทั้งๆที่แม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ ม้า ม้าของฉันมีอาการเหนื่อยค่ะคุณหมอ คุณ คุณป้าเหนื่อยยังไงคะ มาม้าเดินแล้วเหนื่อยค่ะคุณหมอ <laughs> รู้สึกว่าคุณหมอถามคนไข้ แต่ลูกสาวของคนไข้แย่งตอบเสียหมด ทั้งๆที่คนไข้ไม่ได้สูงอายุจนพูดด้วยตัวเองไม่ได้ แถมยังออกจะสวยตามวัย ซึ่งลูกสาวก็คงได้เค้าโครงความสวยไปจากแม่ด้วยซ้ำไป เหนื่อยยังไงคะ คุณป้าลองบอกให้หมอฟังหน่อยสิคะ มาม้าเดินแล้วเหนื่อยค่ะคุณหมอ <laughs> พูดแต่คำเดียวนะ รู้แล้วค่ะ แต่เหนื่อยยังไงคะ หมอจะได้วินิจฉัยได้ถูกค่ะ เสียงของคุณหมอไม่ได้นุ่มนวลเหมือนอย่างที่คุณคุยกับคุณแม่ เมื่อต้องหันมาดุคุณลูกที่เอา <laughs> แต่แย่งตอบ แถมยังตอบแบบกวนๆเข้าให้อีกด้วย ก็เดินแล้วเหนื่อยค่ะคุณหมอ แบบนี้พอสงสัย จะเป็นโรคหัวใจได้หรือเปล่าคะ คุณคะ หมอจะคุยกับคนไข้ค่ะ แต่ฉันเป็นลูกของคนไข้ ฉันตอบแทนได้นะ ยังยิ้มได้ แถมยังพูดกวนใส่กันอีก แพทคงไม่รู้ว่าตอนนี้คุณหมอเปรมต้องพยายามนับหนึ่งถึงร้อยในใจ แล้วส่งยิ้มหวานให้คนไข้ที่ออกจะงงไม่น้อย ที่ลูกสาวของตัวเองทำเหมือนยียวนใส่คุณหมอ ราวกับว่าทั้งคู่เคยรู้จักคุ้นเคยมากันมาก่อนหน้า แพท พูดจาดีๆสิ ม้าไม่ได้สอนให้กวนอย่างนี้นะ คนกลางถึงกับต้องดุลูกสาว เมื่อดูท่าแล้วลูกสาวคนสวยจะออกจากกวนคุณหมอจนผิดสังเกต แพทห่วงม้า อยากให้ม้าได้ตรวจกับหมอเก่งๆ แล้วก็สวยด้วย รู้สึกว่าประโยคหลังไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเลยก็ได้นะ ในเมื่อเวลาเราป่วยเราก็แค่อยากรักษากับหมอเก่งๆก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอสวยหล่อหรอกมั้ง หรอกมั้งคะคุณนางร้ายสวย ขอโทษคุณหมอแทนลูกสาวด้วยนะคะ สงสัยจะห่วงแม่มากไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า ลูกสาวห่วงน่ารักดีค่ะ แต่ห่วงให้รู้กาลเทศะดีที่สุดค่ะ คุณหมอคนสวยยังคงยิ้มน่ารักให้คนไข้ พร้อมทั้งยังถามไถ่อาการใหม่อีกครั้งด้วยน้ำเสียงนุ่ม แต่คนโดนเมินถึงกับค้อนใส่คุณหมอ แต่อย่าหวังว่าคุณหมอจะหันกลับมาสนใจแต่อย่างใด เมื่อแต่พูดคุยกับแม่ของเธอ พร้อมทั้งยังบอกให้ท่านได้สบายใจอีกว่าอาการของท่านเป็นอาการของคนปกติ ที่พออายุมากขึ้นก็เหนื่อยง่ายเป็นธรรมดา คุณป้าสบายใจได้นะคะ หัวใจของคุณป้ายังแข็งแรงดีมากอยู่เลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอเบมากเลยนะ แพทเห็นไหม ม้าไม่ได้เป็นโรคหัวใจอย่างที่คุณหมอบอก ต้องรีบบอกลูกสาวให้รู้ว่าสบายดี จะได้ไม่ต้องมาตรวจทิ้งทั้งๆที่ไม่ได้มีอาการป่วยแบบนี้อีก คุณหมอคะ พยักหน้าเข้าใจสิ่งที่แม่บอก แต่ก็ยังอยากพูดคุยกับคุณหมอคนสวยต่ออีกนิดนึงคะ คุณหมอจะนัดตรวจมาม่าวันไหนคะ ไม่นัดหรอกค่ะ คุณป้าไม่ได้มีอาการของโรคหัวใจนะคะ น้ำเสียงนุ่ม <coughs> พร้อมทั้งรอยยิ้มของคุณหมอคนสวยส่งถูกส่งออกไปให้คนไข้ที่ส่งสายตาขอโทษขอโพยเกรงใจที่ลูกสาวไม่ยอมออกจากห้องตรวจสักที แต่ฉันอยากให้คุณหมอนัดนัดตรวจนะคะ หมอมีหน้าที่บอกความจริงกับคนไข้ค่ะ คนไข้ไม่ได้ป่วยก็ไม่จำเป็นต้องมาตรวจ น้ำเสียงของคุณหมอเริ่มแข็งขึ้นมานิดนึง เมื่อผู้หญิงหน้าสวยรูปร่างเฉี่ยวไม่มีทีท่าจะออกจากห้องตรวจ ทั้งที่การตรวจรักษาเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้ว แต่ลูกสาวของคนไข้อยากมาหาหมอนี่คะ ทำไมไม่ตรวจเองนะ <laughs> ไม่ใช่แค่หมอเปรมที่ถึงกับพูดไม่ออก เมื่อทั้งพยาบาลและแม่ของคนผู้ที่อยู่ในห้องตรวจถึงกับมองหน้ากัน จนคนเป็นแม่ต้องกระแอมพลางส่งเสียงบอกให้ลูกสาวออกจากห้องตรวจกันได้แล้ว เพราะเสียเวลาที่คุณหมอจะได้ตรวจคนไข้คนอื่นที่รอคิวตรวจอยู่ มาแพทยังพูดกับคุณหมอไม่เสร็จเลยนะ ยังจะมากวนอีก ไปพูดอย่างนี้กับคุณหมอเปรมได้ยังไง เกรงใจคุณหมอหน่อยสิ หลังออกมาจากห้องตรวจ คนเป็นแม่ถึงกับต้องปิดเนื้อ <laughs> ปิดเนื้อตรงท้องลงโทษลูกสาวสุดที่รัก มุมกวนๆของลูกสาวมีแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่รู้ เว้นแต่ว่าคนคนนั้น เจ้าตัวจะให้ความสนิทสนมจนไว้ใจ ถึงได้เปิดเผยตัวตนน่ารักกวนๆเหมือนเด็กออกมา ไม่ใช่ปั้นหน้าสวยนิ่งๆทำตัวเข้าถึงยากเพียงอย่างเดียว เอ๊ะ หรือว่า ม้า แพท แพทชอบคุณหมอเปรมสินี นั่นไง ชัดเจนกับคำพูดของคุณลูกสาว ถึงได้กวนคุณหมอเปรม น่ารักแบบจนน่ารักแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ ถึงได้กวนคุณหมอเปรมจนหน้าตีแบบนี้ แต่เท่าที่ม้ารู้มานะ คุณหมอเธอมีแฟนเป็นผู้ชาย เธอก็จะแต่งงานแล้วด้วยนะ ไม่แต่งแล้วม้า ทำไมล่ะ แพทไปพังงานแต่งคุณหมอ ม้าไม่เคยสอนให้ไปทำนิสัยไม่ดีใส่คนอื่นแบบนั้นนะ เล่าให้ม้าฟังเดี๋ยวนี้เลยนะแพท เรื่องราวทั้งหมดจึงถูกเล่าออกมาอย่างละเอียด เมื่อผู้เล่าคือคนที่กระทำด้วยตัวเอง นายหญิงของบ้านธรณิศรถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อได้ฟังเรื่องที่ลูกสาวไปก่อไว้ ไม่แปลกเลยสักนิด หากคุณหมอเปรมจะไม่ชอบหน้าลูกสาวของเธอ หรือแม้แต่ไม่อยากรู้จักกัน ถึงลูกสาวของเธอจะทำให้คุณหมอเปรมได้รู้ว่าคนรักของคุณหมอไม่ซื่อสัตย์ก็ตามที เพราะผู้หญิงที่เพียบพร้อมคงรู้สึกเสียหน้าไม่น้อย ที่ต้องเผชิญหน้ากับคำว่าม่ายขันหมาก แพท แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าตัดใจจากหนูน้ำได้ พอพูดถึงเพื่อนสนิทของลูกสาว เธอก็ยังไม่อยากเชื่อ ว่าหล่อนจะปล่อยให้ตัวเองตั้งท้องขึ้นมา เพราะในสายตาของเธอ ผู้หญิงที่ลูกแอบรักนั้นน่ารักเรียบร้อย ตอนนี้ยังได้ไม่ทั้งหมดค่ะ แพทอยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ ไม่จำเป็นต้องซ่อนเร้นเรื่องราวของความรัก หรือเรื่องส่วนตัวกับผู้ให้กำเนิด ในเมื่อท่านทั้งสองรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าลูกสาวคนเล็กนั้น ออกจะชื่นชอบผู้หญิงมากกว่าจะชื่นชอบผู้ชาย หมอเปรม เธอไม่ได้ชอบผู้หญิงนะแพท สิ่งที่ลูกสาวต้องการดูจะยากตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ มองไปข้างหน้าแล้วแทบไม่เห็นอนาคต ลองเป็นแบบนี้คนที่บ้านคงเตรียมตัวปลอบโยนเวลาที่คุณหนูเล็กอกหักถูกปฏิเสธความรักเป็นแน่แท้ ม้าไม่เคยได้ยินหรอว่าผู้หญิงทุกคนน่ะมีโอกาสชอบผู้หญิงด้วยกัน โม้ ม้ายังมาชอบป๊าเราได้เลย อันนั้นเป็นข้อยกเว้น ไม่ใช่ม้าวางแผนจับป๊าหรอ ป๊าเคยเล่าให้ให้แพทฟังอยู่นะ เชื่อป๊าหรอ ตกลงเป็นลูกรักใคร น้ำเสียงของคุณหญิคุณนายหญิงของนายหญิงเริ่มดุ ทำเอาคนเป็นลูกรีบเข้าไปกอดออดอ้อนเหมือนทุกที เป็นลูกรักของม้าไง ไม่มีม้าคอยบอกป๊า แพทจะได้ทำอะไรอย่างนี้หรอ บ้านธรณิศร ณนายผู้หญิง ผู้หญิงใหญ่ที่สุด ถึงนายผู้ชายจะคุมลูกน้องเป็นร้อย แต่พอกลับบ้านก็ต้องยอมอยู่ใต้อานัตของภรรยาสุดที่รักอยู่ดี ป๊า ป๊าเขาอยากให้แพทไปเรียนต่อต่างประเทศอยู่นะ แพทไม่ลืมหรอกน่า แต่แพทอยากพยายามจนสุดความสามารถก่อน แพทเป็นลูกสาวของมาเฟียนะ มาฟงมาเฟียอะไรกัน เดี๋ยวนี้ไม่มีกันแล้ว หรอคะ วันนั้นพี่ใหญ่โทรมาฟ้องแพทว่าป๊าไปติดต่องานที่เซี่ยงไฮ้นะมา อันนั้นงานค้าขายของป๊า แพทรู้แต่อยากให้ป๊าระวังเยอะๆ คู่แข่งของป๊าอันตรายทั้งนั้น บ้านของเธอไม่ได้เป็นมาเฟียที่ทำงานผิดกฎหมาย แค่มีบริษัทที่ผูกขาดผลิตหลอดไฟ และแสงไฟส่งออกต่างประเทศเท่านั้นเอง ตั้งแต่ลืมตาดูโลก เธอก็เคยชินที่คนเป็นพ่อมักจะมีบอดี้การ์ดประจำตัว จนเธอล้อท่านอยู่บ่อยๆว่าเธอเป็นลูกสาวของมาเฟีย บางเรื่องที่ลึกไปกว่านี้เธอก็ไม่รู้หรอกว่าท่านมีกิจการอะไรบ้าง รู้แค่ว่าสิ่งที่ท่านทำไม่ผิดกฎหมายก็พอแล้ว อาทิตย์หน้าป๊าเขาจะไปเวกัส แพทจะเอาอะไรหรือเปล่าลูก ไม่ค่ะ ป๊าไปทำไมคะม้า ไปประชุมกับหุ้นส่วนที่คาสิโน เมื่อไหร่ป๊าจะขายหุ้น แพทไม่อยากให้ไปคาสิโนบ่อยๆ คาสิโนเป็นกิจการของป๊าไม่ได้ผิดกฎหมาย แพทรู้แต่ป๊าอายุเริ่มเยอะแล้ว แพทอยากให้ป๊าพัก ถ้าอยากให้ป๊าพัก แพทต้องไปช่วย แพทต้องช่วยดูแลตรงนี้ แพทเป็นผู้หญิงนะม้า ไม่ใช่พี่ใหญ่กับพี่รอง แพทไม่อยากมีบอดี้การ์ดเดินคุมเหมือนนักโทษ พูดถึงเรื่องบอดี้การ์ดทีไรก็อดขนลุกไม่ได้ ถึงจะเห็นจนชิน แต่เธอก็ไม่ชอบให้พวกเขาต้องมาคอยคุมดูแลแบบนี้ เธออยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดา ไม่ใช่ไปไหนก็ต้องมีคนมาคุมตลอดเพื่อความปลอดภัย กิจการอีกหนึ่งอย่างของธรณิศรคือมีหุ้นส่วนในคาสิโนเวกัส มาเก๊า ฮ่องกง สิงคโปร์ หรือประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยอย่างกัมพูชา แต่ธุรกิจเกี่ยวกับคาสิโนยังคงเป็นความลับ คนทั่วไปจะรู้เพียงแค่ว่าธรณิศรมีบริษัทที่ผูกขาดผลิตหลอดไฟ และสายไฟส่งออกต่างประเทศเท่านั้น ไม่อยากมีบอดี้การ์ดคุมก็อย่าไปมีเรื่องกับใครนะแพท ม้าแพทจะไปมีเรื่องกับใครได้ คิดว่าม้าจะไม่รู้หรอว่าแพทคิดจะไม่ให้คนอดีตคนรักของคุณหมอเข้าใกล้คุณหมอน่ะ แพทไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะม้า ม้าเลี้ยงแพทมานะ คิดว่าม้าไม่รู้นิสัยลูกสาวตัวเองหรือไง ร้ายจะตายไปเราน่ะ ร้ายเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เรื่องที่ผิดไม่ใช่หรอคะ มันจะไม่ผิดถ้าสิ่งที่สิ่งนั้นเต็มใจให้ลูกร้ายใส่ จบบทที่เก้าแล้วนะคะ